ครับสวัสดีครับพี่ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพอๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อดอนระยองต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับมือวันพุธเนาะพี่น้องวันพุธที่17กันยายน68ลาวพัฒนาออก600543ครับเลขล่างก็ออก05เนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อดอนระยองงวดที่ผ่านมาก็หลุดได้พี่น้อง นี่นะครับ วันพุธที่17กันยายน2568ลาวพัฒนาพ่อดอนระยอง บนล่างวิ่งรูด6กับ7นะพี่น้องเนาะ6กับ7กับ บ่มาจักตัวได้พี่น้อง แต่ว่าชุดจับคู่พี่น้อง0608ออก05นะครับ พอเรียกวิ่งพ่อมันหลุดเนาะพี่น้องเนาะ6กับ7ครับแต่ว่าพี่น้องทั้งอุบลนะครับเด้อ ทั้งอุบลทั้งอำนาจเจริญเนาะครับเนาะ ค่ะไปได้เบิ่งได้ติดตามพ่อแต้มกันที่โชคมันกันอยู่พี่น้อง0660นะครับ เมื่อนี้พ่อมันก็ส่งมาแล้วพี่น้อง โทรมาบอกว่ามันได้ส่งมาเนาะครับเนาะพ่อแต้มพามาตามต่ออีกนะครับ ครับลาวพัฒนาพ่อดอนระยอง ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง 9ตัวเดียวนะครับ ครับ9ตัวเดียวเขียนได้พี่น้อง จับคู่เด่น29 49นะครับ69 89นะครับ ครับเน้น29 49ได้พี่น้อง9 2 9 949นะครับ เอาสองหางนะพี่น้องเลข3ตัว ครับมักตัวใดกับพิจารณามึงได้พี่น้อง <coughs> ครับที่สำคัญก็จะลืมกลับตัวไว้นำนะครับเนาะ ครับพ่อพระโทมาบอกนะครับ พ่อดอนเนาะพี่น้องเนาะวิ่ง9ตัวเดียว ครับ29 49 69 89 929 949เน้น29 49นะครับ ชัดเจนพี่น้องเนาะ วันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่19กันยายน2568ลาวพัฒนาพ่อดอนระยอง บนล่างวิ่งลูด9ตัวเดียวนะครับ จับคู่เด่นเนาะพี่น้องเนาะ29 49 69 89ครับเลข3ตัวกับ9 2 9 9 4 9นะครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อดอนระยองเนาะครับเนาะ ครับที่ให้ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้ปัง ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนนะครับเด้อโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม